อร่อยไหม หยุด <laughs> หยุด นั่งลง นั่งลง ข้าวเจ้านั่งลงครับ โอ้โห ขวามือ ซ้าย เอาไปครึ่งหนึ่ง อย่ากัดหมด นิดนึงสิ ขวา ซ้าย ทางนี้ โอเค ฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ แนบหนาเด้อ บักปึก ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง อย่ากัดหมด ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ไม่ได้ ไม่ได้ นั่งลง ผิดกฎ ไม่รักนะ ตีนะ ลงไปเลย เอาขาลง เอาขาลงแล้วนั่งลงด้วย เออ ขวามือ ขวาฝั่งนู้น ฝั่งนี้ ฝั่งนั้น อ๋อ อ่ะ อยู่นี่ เฮ็ดหน้าปึกข้างหลังน่ะ ไหนดูป้ายชื่อกัน อวดป้ายชื่อกัน ป้ายชื่อเป็นรูปหน้าของหนูเองเนี่ย แล้วก็มีชื่ออยู่ข้างหลังป้ายด้วย อ่ะ ไม่ ยัง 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 ขวามือก่อน ซ้าย เคี้ยวให้หมด เคี้ยวให้หมดยัง เอาคำหนึ่ง คำเดียวพอ ยำ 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 เอาหมดแล้วเหรอ ขออีก ขออีกเหรอ ขอใหญ่ๆ ขอหลายๆ เลยแบ่ง หิวข้าวแบ่ง กินขนมเยอะเกินไปแล้ว นั่งลง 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 ถ้าจะกินนั่งลง ขวามือ มองหน้าด้วย มองหน้าก่อน ครับ มองหน้าด้วย ข้าวเจ้า มองแต่ขนม ไม่เอา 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 นิสัยไม่ดี ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า มึงปล้นละ อย่าปล้น ชิบหายละ อย่า อย่า กฎก็คือกฎ นั่งลง ไม่เอา ไม่เอา นั่งลง ไม่งั้นไม่ให้กินนะ ไม่งั้นไม่ให้กิน กฎก็คือกฎ เออ เอาขวามือ ซ้ายมือ เอากิน เอ้ย บักขี้มึน เอาอีกไหม อันสุดท้ายละ พอละ อันสุดท้ายละ ไม่ต้องมอง ไม่ต้องมอง จ้า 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 อย่า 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 ตามกฎ ทำตามกฎ ทำตามกฎ ไม่เอา เอ้ย ทำไมมันดื้อจังวะ นั่งลง นั่งลง ข้าวเจ้า ข้าวจ้าว นั่งลง ไม่งั้นไม่ให้กินอ่ะ ไม่ให้กิน ไม่ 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 ไม่ได้ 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 ไม่ให้กิน ไม่เอา นั่งลงก่อน นั่งลง อุ้ย อุ้ย ตก ตก ใส่กระเป๋าก่อน ใส่กระเป๋าละ อย่า โอ๊ย ขวามือ ขวามือ ไม่ให้ ไม่ให้ ใครบอกให้ขี้โกง ไม่ให้ ใครบอกให้ขี้โกง